สวัสดีค่ะ เมเม่ขุนพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม หรือเกิดในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวมค่ะ ไม่ได้ทำนายแบบส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดต้องการความแม่นยำก็สามารถติดต่อนักพยากรณ์ที่ท่านถูกจริตส่วนตัวได้เลยนะคะอ่ะมาค่ะสำหรับชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยในภพตนุคุณขึ้นไพ่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งดั่งหินผา เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามากระทบกระทั่งชาวพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ย่อยยับแน่นอน ชาวพิจิกเอาอยู่ไม่มีปัญหานะคะ คุณกำลังก่อร่างสร้างตัว คุณกำลัง ทำปราการทำป้อมปราการให้กับชีวิตของคุณ ความมั่นคง ความเป็นหลักเป็นฐานของคุณให้แข็งแกร่งมากขึ้นในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกเนี่ยไม่ว่าจะมีหมู่แผ้วพานศัตรู หมู่แผ้วพานมา จ้องจะทำลายหรืออะไรก็แล้วแต่ชาวพิจิกก็สามารถที่จะยืนหยัดแล้วพวกคนเหล่านั้นก็จะตายไปเองนะเป็นไงนะคะ เพราะฉะนั้นชาวพิจิกเนี่ยคุณเป็นคนธาตุน้ำคุณใจดีนะคะ ในความใจดีของคุณเนี่ยมันก็อาจจะมีคนที่ ในความใจดีความลึกลับซับซ้อนของคุณหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีคนที่แบบว่าเข้ามาเอาเปรียบหรือแบบเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคุณได้ แต่ว่าใน ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยนะคะ คุณก็จะค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าพลังวัดดีกว่า พลังบุญคุณดีกว่า ยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในแบบในศีลในทานนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระเป็นประจำเนี่ยพลังบุญแข็งแกร่งมาก ก็จะสามารถป้องกันคนไม่ดีให้เข้ามาให้ที่จะเข้ามายุ่งกับเราเนี่ยให้แบบมลายหายสิ้นไปได้นะคะทำไมถึงเมย์ถึงเริ่มต้นคลิปมาแบบนี้ เพราะว่าเห็นภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าชาวพิจิกเนี่ยคือมันมีอุปสรรคเข้ามาแหละแต่ฟันแต่ฝ่าฟันได้แล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือชีวิตคนเราอะนะคะว่ามันไม่มีใครที่จะสุขได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีใครได้ทุกข์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะชาวพิจิกเดือนนี้อาจจะอาจจะเปอร์เซ็นต์ของ เปอร์เซ็นต์ของดวงชะตาแบบภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณอาจจะอยู่ประมาณ หกสิบห้า แต่เดือนหน้าอาจจะอยู่ร้อยเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละเรื่องเพราะว่าเรื่องที่ดีๆก็มีเช่นเดียวกันเรื่องน่ารักก็มีเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเรื่องแรกเลยเรื่องงานเรื่องงานเป็นเรื่องที่ เมย์อยากจะให้ระวังนิดนึงคือทั้งเรื่องงานเรื่องเงินแหละมันสอดคล้องกันเพราะงานก็คือเงินเนาะเงินก็สร้างงานให้มันต่อยอดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยอยากให้ชาวพิจิกเนี่ยระมัดระวังเรื่องของคนที่จะเข้าเข้ามาเอาผลประโยชน์เข้ามาขโมยผลงานเข้ามาขโมยลูกค้านะคะเพราะนั้นคุณต้องแข็งแกร่งค่ะอย่างที่ไพ่บอกเลยเนี่ยภพตนุคุณขึ้นไพ่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเรื่องของความสัมพันธ์ relation connection อะไรของคุณที่ทำกับสังคมคนรอบข้างกับลูกค้ากับอะไรก็แล้วแต่คุณต้องถึงนะชาวพิจิกคุณต้องถึงต้องแบบว่าต้องอกเอาต้องเอาอกเอาใจถึงต้อง connection ถึงถึงไม่อย่างนั้นแล้ว โดนแบบมคปดอ่ะบอกเลยนะคะโปรจงโปรเจกต์อะไรเนี่ยทำแล้วจะต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่รับทราบ นะคะคือเมย์ไม่ได้บอกถึงขั้นให้ชาวพิจิกแบบว่า เอ่อประจบประแจงอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นแต่อยากจะบอกว่าด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนเป็นชาวธาตุน้ำนะคะชาวพิจิกจะมีความแบบว่าอินดี้ พอสมควรน่ะเอออินดี้พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แบบ อยากให้คุณเนี่ยมีอะไรก็ report หัวหน้าไว้บ้างมีอะไรก็แจ้งหัวหน้าไว้บ้างแล้วมันจะดีแล้วมันจะดีนะคะถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออแบบบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่คุณแบกไว้เรื่องอะไรแบบคุณแก้ปัญหาได้แต่อยากให้บอกนะคะเพราะเพราะว่าคือมันมีโอกาสที่เพื่อนร่วมงานจะแทงข้างหลังมันมีโอกาสที่ คู่แข่งศัตรูคู่แข่งเนี่ยจะขโมยลูกค้าจะมีปัญหาพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เจ้านายรับรู้เบื้องต้นว่า ให้ผู้บังคับบัญชารับรู้เรื่องต้นว่าเราเนี่ยชาวพิจิกทำอะไรในในส่วนไหนสำเร็จแล้วบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่มีอะไรบ้างนะคะหรือกำลังทำอะไรอยู่บ้างเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะคะในเรื่องของงานเนี่ย ไม่ได้สบายนะคะไม่ได้สบายเพราะฉะนั้นเนี่ย ระวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น confidential อย่านำออกนะคะความในอย่านำออกความนอกก็ไม่ต้องนำเข้าให้มันอยู่ที่เราให้มันจบที่เราชาวพิจิกทั้งหลายนะคะโอเคอันนี้ในเรื่องของการงาน ต่อมาค่ะเรื่องของการเงินการเงินน่ะ รวยไม่มีปัญหาเงินเข้าดีมากดิฉันจะบอกว่าเงินเข้าดีเพราะว่าไพ่ขึ้นเวลโภคทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยเงินไหลเข้าดี แต่มันจะมีคนมาเอาเปรียบคุณต้องบอกแบบนี้นะมันจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองระวังเรื่องทรัพย์สินสูญหายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของมีค่าของชิ้นเล็กชิ้นน้อยตุ้มหูเพชรสร้อยทองอะไรของคุณเก็บให้ดีนะคะเก็บให้ดีเลยอันนี้นะคะอันนี้ขอเตือนละกันนะคะอ่ะแนะนำนะคะซึ่งมันอาจจะไม่เกิดขึ้นหรอกชาวพิจิกนะคะแต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นมาเมย์ก็ขออนุญาตแนะนำไปตามไพ่ว่าชาวพิจิกจะต้องเก็บเก็บของมีค่าของสำคัญสำคัญเนี่ยให้ดีให้มากๆนะคะเพราะมันมีเกณฑ์ที่ ชาวพิจิกบางท่านอาจจะ พลั้งเผลอนะคะลืมกระเป๋าสตางค์นะคะไว้ในที่แบบว่าที่แบบที่คุณอาจจะอย่างหน้าทีวีอย่างเงี้ยแต่มันมีเพื่อนของลูกเข้ามาที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วขโมยไปหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นคือให้ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะแล้วก็ เอ่อเรื่องของการที่คนจะมาขอยืมเงินเนี่ยดิฉันบอกเลยว่าถ้าคุณให้ก็คือคุณไม่ได้คืนนะไม่ได้คืนแน่ๆนะคะชาวพิจิกมายืมต้นเดือนแล้วจะคืนปลายเดือนเนี้ยชาวพิจิกไม่ได้คืนแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังเรื่องของเอ่อการเงินที่มันจะโดนคนอื่นเอาเปรียบเอาผลประโยชน์หรือมาลักทรัพย์แทนนะคะแต่ว่าเรื่องรายได้ไม่มีปัญหารายรับเขาดีเนาะสำหรับชาวพิจิกนะคะ เอ่อตั้งแต่ทำนายมาเนี่ยตั้งแต่ราศีเมษเนี่ยชาวพิจิกรายได้ดีสุดเลยนะเนี่ยเรื่องของการเงินขึ้นไพ่ดีสุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นไปโฟกัสเรื่องของรายจ่ายละกันเนาะว่าเงินมันจะแบบต้องป้องกันเรื่องของการเงินของเราให้ดีนะคะโอเคต่อมาค่ะ เรื่องของความรักความรักคู่ครองอ่ะชาวพิจิกที่โสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจไหม คือ อย่างนี้นะชาวพิจิกคือคุณตั้งป้อมตัวเองค่อนข้างสูงแล้วด้วย nature เนี่ยชาวพิจิกก็เป็นคนลึกลับซับซ้อนนะคะเป็นคนที่เข้าถึงมันเหมือนจะเข้าถึงง่ายแต่มันก็ไม่ใช่อ่ะนึกออกไหมคือคุณเป็นคนที่มี มีอะไรที่คนอื่นเขาจะบอกว่าอินดี้เหรอเอออะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เออเป็นราศีที่ภายนอกก็ดูอาจจะแข็งแกร่งแต่ภายในก็มีความอ่อนโยนอ่อนไหวอ่อนยวบอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเวลาที่เธอที่เวลาที่จะเจอคนถูกใจหรืออะไรอย่างเนี้ย มันจะเป็นประการโดยอัตนามอัตโนมัติเลยว่าคุณจะต้องปกป้องตัวเองก่อนเพราะนั้นคือถ้าถ้าจะไปเจอคนถูกใจเนี่ยมันแบบยากเหลือเกินอะคือมันก็จะเจอคนแบบว่าคนเดิมๆคนเก่าๆที่เคยแบบว่าหมุนเวียนมาเจอกันวนมาเจอกันเอ้าเจอกันอีกแล้วอะไรอย่างเนี้ยแล้วคุณก็ยังตั้งป้อมเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นจะเจอคนถูกใจ จริงๆจริงๆนี่มันก็จะยากนิดนึงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าความ protect ของชาวพิจิกมีค่อนข้างสูงนะคะมีการป้องกันตัวเองค่อนข้างสูงมาก protect หัวใจตัวเองค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเปิดรับใครเข้ามาก็ยากนิดนึงอันนี้มันเป็นที่เราเองด้วยแหละเนาะซึ่งก็เป็นข้อซึ่งก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะในเรื่องนี้นะคะโอเคต่อมาสำหรับท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะประสบปัญหานะคะอาจจะประสบปัญหาบางอย่างนะคะที่ทำให้เขาขัดข้องอึดอัดคับแค้นใจหรืออะไรก็แล้วแต่จนถึงขั้นจนถึงขั้นทำให้ชาวพิจิกเนี่ยต้องออกมาช่วยออกมาปกป้องออกมาช่วยไฟท์หรือเข้ามาให้กำลังใจคู่ครองคนรักค่อนข้างเยอะคู่ครองคนรักอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงนะคะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงอาจจะ มีปัญหาเรื่องของการหมุนเงินอาจจะมันจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกเข้ามาจุกจิก จริงๆอ่ะดิฉันไม่อยากจะบอกมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาจุกจิกสำหรับบางท่านด้วยซ้ำคนรักคู่ครองอาจจะเจอปัญหาที่หนักหน่วงกว่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือชาวพิจิกต้องแข็งแกร่งจริงๆอ่ะเออนึกออกไหมในการที่จะปกป้องคนรักคู่ครองในการที่จะนำพาเขาให้มันให้มันออกมาจากจุดตรงนั้นได้เพราะว่าคนรักคู่ครองของคุณเขาจะคิดวนเวียนมีปัญหาอะไรก็วนอยู่อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณนะคะที่จะ พาเขาออกมาเจอสิ่งที่ดีกว่า เจอ mindset ที่ดี เจอ เอ่อ ได้มีทัศนคติที่ดีมากขึ้นนะคะ โอเค ส่วนใครที่มีบุตรหลานแล้ว บุตรหลานนำพามาซึ่งความเจริญงอกงามให้ถึงแม้ว่าในบางอย่าง คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน ในการที่ดูแล บุตรหลานในการดูแลเด็กคนหนึ่งให้เจริญเติบโต มีความเป็นอยู่ที่ดี ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า มันแลดูเหนื่อย แต่เขาจะเข้าใจคุณ เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณ เขาจะแบกรับภาระในบางท่านนะ ลูกหลานของชาวพิจิกบางท่านเนี่ยแบกรับภาระด้วยซ้ำในการที่ประคับประคองเอ่อคุณพ่อคุณแม่ให้มีจิตใจที่แข็งแกร่งในการจะออกไปสู้รบกับชาวบ้าน หาเงินกลับบ้านอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรียนหนักค่ะ บุตรหลานของคุณบางท่านอาจจะเรียนหนักเล่นกีฬาหนักๆอะไรประมาณนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สุขภาพร่างกายของบุตรหลานแข็งแรงดีไม่มีปัญหาสภาพจิตใจก็ก็ดีนะคะ แต่อาจจะเอ่อเรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาแบบ เขารู้สึกหนักๆหน่วงๆนิดนึงอ่าอะไรอย่างเนี้ยคุณก็จะต้องเข้าไปให้ความ สนิทสนมให้กำลังใจนะคะ ให้ความ ชิดเชื้อมากขึ้นนะคะ พูดคุยกันมากขึ้นเนาะประมาณนี้ ต่อมาค่ะ เรื่องของญาติพี่น้องเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ สุขภาพต้องระวังนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สุขภาพต้องระวังนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของเอ่อบ้านช่องห้องหับที่คุณอยู่น่ะ ถ้าอะไรที่มันเสียอันนี้ต้องรีบซ่อมเด้อ อันนี้ต้องรีบซ่อมนะคะ ก่อนที่มันจะเสียไปมากกว่านี้นะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลในครอบครัวพี่น้องของคุณถ้าถ้าเกิดว่าหากมีใครที่เจ็บป่วยอันนี้ต้องรีบรักษา อย่าให้เขาดองไว้นาน อย่าให้คาราคาซังอยู่อย่างนั้น อย่าให้เขาวางใจว่าแบบเอ้ยไอเยอะๆไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยให้เขาไปตรวจเลยนะคะ คุณจะต้องแบบว่าเอ่อเอะอะไว้ก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาประสบพบเจออยู่นั้นน่ะ มันมีโอกาสที่แบบจะเป็นไอเรื้อรังเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ให้ตรวจกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ไม่ไม่งั้นมันมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องต้องต้องรักษากันระยะยาวเนาะอ่ะค่ะ เรื่องของบ้านบ้านบ้านอะไรนะ ห้องหับบ้านช่องก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีอะไรที่ชำรุดเสียหายนี่ต้องรีบซ่อมนะคะ ต้องรีบซ่อมนะ โอเค นอกนั้นเรื่องโชคลาภถามว่าจะมีไหม เท่าที่เห็นเนี่ย ชาวพิจิกลอง ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะ ลองเล่น ไม่ใช่ลองเล่น ตายละ เดี๋ยวดิฉันกลายเป็นนำเข้าข้อมูลมันเป็นเท็จตายละ คืออ่าคุณคุณเคยคุณเคยประสบความสำเร็จจากการเสี่ยงโชคลาภด้วยอะไร ที่เคยได้รับมาก็ลองอันนั้นนะอันเดิมอันเก่า เออ อันเดิมอันเก่ามันก็มีโอกาสที่จะ วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการได้โชคได้ลาภอีกครั้งหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวพิจิกนะ อย่างที่บอกคือมันเหมือนแบบอ่ะอย่างเรื่องเรื่องเรื่อง ให้คะแนนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเรื่องงานเนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมันมีคนแบบมันเหมือนมีคนมาขอส่วนบุญตลอดเลยชาวพิจิกนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแข็งแกร่งเข้าไว้นะคะแข็งแกร่งเข้าไว้การเงินคุณโคตรดีเลยแต่มันมีคนมาหยิบยืมอย่างเงี้ยมันเหมือนมันแบบได้มาแล้วก็มีคนแบบจ้องที่จะเอาบุญจากคุณนะว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแข็งแกร่งพอสมควรนะคะอ่าแล้วก็ เรื่องของคนรักคู่ครองเนาะหรือหุ้นส่วนเพศตรงข้ามอันเนี้ยก็ต้องก็ต้องดูแลกันดีๆนะดูแลกันดีๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คะแนนจริงๆอยากให้หกสิบนะเออแต่กลัวไม่แบบกลัวแบบกลัวไม่สอดคล้องกับเรื่องการเงินเพราะการเงินคุณดีไงเพราะฉะนั้นถ้าการเงินดีดิฉันเชื่อว่าอย่างน้อยอ่ะคุณก็เหมือนแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะมีมีมีความทุกข์เรื่องอื่นแบบมันเป็นเรื่องรองอ่ะนึกออกมะเออมันอาจจะเป็นเรื่องรองมีเงินแล้วมันแบบมันใจฟูมากกว่าอย่างน้อยอะไรนะนั่งนั่งร้องไห้บนรถสปอร์ตก็ดีกว่านั่งร้องไห้บน มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้อันนี้อันนี้นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะยกตัวอย่างเดี๋ยวจะหาว่าแบบว่าเอาทำไมนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ดีตรงไหนไม่ไม่ไม่คือหมายถึงแบบยกตัวอย่างเฉยๆว่าชาวพิจิกเนี่ยการเงินในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดีค่ะนะคะเรื่องงานเนี่ยมันก็โดดเด่นแต่มันมีคนมาแทงข้างหลังคุณมามีคนแบบมาเอาผลประโยชน์เอาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณตั้งสติได้คุณไม่ใจอ่อนใจยวบคุณไม่แบบว่าเอ่อ อะไรมากเกินไปอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบว่าให้งกอะงกเหนียวเข้าไว้เงินของเราอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะอย่าให้ใครเอาออกไปได้ง่ายๆนะคะโอเคชาวพิจิกสู้ๆนะคะตลอดเดือนกุมภาพันธ์ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเรื่องการเงินไม่ต้องห่วงไพ่ขึ้นโภคทรัพย์ยังไงทรัพย์ก็มานะคะขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะคะมีความสุขแล้วก็ให้อุปสรรคน้อยมากที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เลยสำหรับชาวพิจิกนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของเมย์จนจบนะคะแล้วก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะชาวพิจิก